แต่ผู้ปกครองของเจ้าหนุ่มหน้าจืดไม่เชื่อ พูดจบก็เปิดรอยฟกช้ำที่ลูกถูกกระทำให้ทุกคนดู เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าลูกของเธอ ถูกพวกเด็กเปรตในกลุ่มจีซอกรุมรังแกจริงๆ เหล่าผู้ปกครองหัวหมอไม่ยอมรับกับสิ่งที่เห็น และพยายามหาข้อยุติหวังจะให้เรื่องมันจบลงเร็วๆ จะได้ไม่ไปกระทบเรื่องการสอบเข้ามหาลัยของลูกๆตัวเอง แม่หนุ่มหน้าจืดได้ยินแบบนั้นก็โมโหจนเลือดขึ้นหน้า ตะโกนต่อล้อต่อเถียงกับอีกฝ่ายดังสนั่นห้อง ท่ามกลางเสียงทะเลาะวิวาทของผู้ปกครองทั้งสองฝ่าย นางเอกตัดสินใจเดินเข้าไปขอโทษผู้ปกครองเด็กที่ถูกกระทำพร้อมกับยืดอกรับผิด ที่ตนเองไม่สั่งสอนจีซอกให้ดีๆ ปล่อยให้เขาละเลยไม่ห้ามปรามเพื่อนๆในกลุ่มทำให้เด็กที่โดนรังแกได้รับบาดเจ็บแบบนี้ และนางเอกก็แนะนำให้แม่ของหนุ่มหน้าจืดทักท้วงให้โรงเรียนตั้งคณะสอบสวนทางวินัยขึ้นมา จัดการเอาเรื่องพวกเด็กๆเทวดาพวกนี้ให้ถึงที่สุด ต่อให้พวกเขาจะโดนพักการเรียนก็ช่างแม่ม ใครก่อเรื่องอะไรไว้ ก็จงรับผลกรรมที่ตัวเองทำไว้ซะ จีซอกที่ได้ฟังก็ถึงกับหน้าชาไปต่อไม่เป็น ได้แต่เดินตามหลังนางเอกต้อยๆเหมือนลูกหมา ขณะเดียวกันในใจก็พลันคิดถึงเรื่องราวในอดีตไปด้วยพลางๆ ตอนนั้นถ้านางเอกไม่ตัดสินใจพาจีซอกหนีออกมาจากบ้านพ่อด้วย เขาคงไม่ได้มีชีวิตใหม่แบบนี้อย่างแน่นอน ภาพตัดกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน จีซอกวิ่งหน้าหงอยๆเข้ามาหานางเอก และบอกว่าจะบ่นจะด่าเขายังไงก็เชิญ เอาไม้มะยมแตบก้นเขาด้วยก็ได้ แต่อย่าเมินเฉยใส่เขาแบบนี้จะได้ไหม นางเอกหันมาต่อว่าจีซอกทั้งน้ำตาว่าทำไมถึงปล่อยให้เด็กคนนั้นโดนรังแก ทั้งๆที่เธอกับเขาก็เคยโดนกระทำแบบนั้นมาก่อนเหมือนกัน แกก็รู้นี่ว่าการโดนคนอื่นเหยียบย่ำเพราะเราอ่อนแอ มันรู้สึกแย่ขนาดไหน และนางเอกก็นึกย้อนกลับไปในอดีต ตอนที่เธอถูกพ่อขี้เมาไล่ทำร้าย เธอพยายามตะโกนร้องขอให้คนแถวนั้นช่วยจนเจ็บคอ แต่กลับไม่มีใครสนใจเสียงอ้อนวอนของเธอเลย แถมยังพากันเดินผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก ภาพเหตุการณ์ในวันนั้น นางเอกยังคงจดจำมันได้เป็นอย่างดี ภาพที่ไร้ซึ่งการช่วยเหลือใด ๆ ภาพที่ถูกผู้คนมองข้าม พอนึกถึงแล้วก็รู้สึกเจ็บใจขึ้นมาแป๊บๆ นางเอกบอกจีซอกทิ้งท้ายก่อนจะจากไปว่า อย่าเมินเฉยกับเรื่องเหล่านี้อีก เพราะมันทำให้เธอรู้สึกเหมือนเป็นพี่ที่แย่ ทางด้านของเจ้าหมาเด็ก เขามานั่งปรับทุกข์กับพี่ใหญ่ เรื่องที่แม่ไปทวงสัญญานางเอกที่บริษัท พอพี่ใหญ่ได้ฟังที่น้องบ่นแล้วก็เข้าใจหัวอกน้องเลย เพราะครั้งหนึ่ง เขาก็เคยเจอเหตุการณ์รักต้องห้ามแบบนี้เหมือนกัน ถึงแม้เขากับคนรักเก่า จะพยายามประคับประคองความรักไว้ดีแค่ไหน แต่สุดท้ายก็ต้องเลิกรากัน ด้วยเหตุผลที่ว่าทั้งคู่ต่างกันเกินไป ฝ่ายหญิงบอกกับฉันว่าเธอรู้สึกอึดอัด และดูน่าสมเพชเวลาที่อยู่กับฉัน พอพูดจบพี่ใหญ่ก็บอกให้เจ้าหมาเด็ก ลองกลับไปคิดทบทวนเรื่องนางเอกใหม่อีกครั้ง ลองคิดให้ดีว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนางเอก ระหว่างการฉุดรั้งเธอเอาไว้ หรือการปล่อยให้เธอไปตามทางของตัวเอง เจ้าหมาเด็กเก็บคำพูดของพี่มาคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และในที่สุดเขาก็ได้คำตอบ เขาตัดสินใจว่าจะปล่อยนางเอกไป แต่ก่อนที่จะแยกย้ายเขาได้ขอร้องให้นางเอก